บทบาทของคุณครูในการดูแลเด็กสมาธิสั้น ครูมีบทบาทสำคัญมากค่ะ ในการปรับแผนการศึกษาส่วนบุคคลสำหรับเด็ก เพื่อรองรับปัญหาเด็กสมาธิสั้น ตัวอย่างเช่น ให้เด็กอยู่ใกล้ครูและจัดตารางเวลา เพื่อให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้สะดวก เด็กหลายคนมีปัญหาด้านสมาธิ การทำกิจกรรม และการควบคุมตัวเองค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้ การเข้าสังคมของพวกเขา คุณครูจึงต้องสื่อสารกับผู้ปกครอง คุณครูช่วยเด็กสมาธิสั้นได้อย่างไร คุณครูควรมีทัศนคติที่ถูกต้องกับเด็กสมาธิสั้น ว่าปัญหาเกิดขึ้นจากตัวโรค ซึ่งเกินการควบคุมของเด็กค่ะ และเด็กจำเป็นต้องได้รับการสอนให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม ดังนั้นครูควรยอมรับในสิ่งที่เด็กเป็น มุ่งส่งเสริมจุดแข็งมากกว่าสนใจจุดอ่อน ให้การช่วยเหลือด้านการเรียน เช่น หนึ่ง จัดกิจกรรมประจำวันให้มีตารางเวลาทำกิจกรรมที่ชัดเจน มีป้ายเตือน สอง จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม เช่นการจัดห้อง การจัดที่นั่งค่ะ สาม จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความสามารถ และช่วงความสนใจของเด็ก สี่ ช่วยเหลือด้านการเรียน เช่น การอ่าน การเขียน และการคำนวณ และ ห้า ช่วยเด็กจัดการเกี่ยวกับเวลาค่ะ เช่น คอยบอกเวลา เตือนก่อนหมดเวลาเป็นต้น พัฒนาทักษะด้านสังคม เช่น สอนให้เด็กหัดควบคุมตัวเอง และช่วยเหลือเด็กสมาธิสั้นให้มีเพื่อน ครูควรแนะนำให้ผู้ปกครอง พาเด็กไปพบจิตแพทย์ หรือบุคลากรทางสาธารณสุข ในสถานบริการใกล้บ้านค่ะ เพื่อทำการวินิจฉัยและรับการรักษาที่ถูกต้อง สำหรับรายชื่อสถานบริการทางสาธารณสุข ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลประจำอำเภอ โรงพยาบาลจังหวัด และสถาบันพัฒนาการเด็กเชียงใหม่ค่ะ ที่สำคัญที่สุด ครูคือการศึกษาพิเศษ อาจสามารถให้คำแนะนำ เรื่องการดูแลเด็กสมาธิสั้นได้อย่างเหมาะสม สื่อสารแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับอาการ พฤติกรรมของเด็ก ผลของการรับยา และผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนดูแลช่วยเหลืออย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ ครูถือเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในการฝึกฝนและส่งเสริมทักษะชีวิตเบื้องต้นที่สำคัญให้แก่เด็กสมาธิสั้นค่ะ ขอเพียงครูมีความเข้าใจให้ความรัก และค่อยๆสอน ค่อยๆปรับพฤติกรรมของเด็กไป เด็กก็จะสามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้ เรียนหนังสือได้อย่างปกติ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอกราบหัวใจคุณครู และผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนค่ะ